แต่ว่าตอนนี้เรามาพบกับนักแสดงจากเรื่องจับกังกันก่อนเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครบทีมแล้วนะจ๊ะน้องหมู
น้องบิ๊กเอ็มน้องแจมเจอกันแล้วตั้งแต่ช่วงแรกสองหนุ่มนี้ก็คือน้องโหนกับน้อง
หมู
แล้วเมื่อกี้ไปจับโหน สวัสดีจ้าหมู
เขาชื่อโหน
เป็นสาวอัลไซเมอร์
นะฮะ
แต่ละคนก็บอกว่าเรื่องนี้ร้องเพลงกันเยอะนะ เมื่อกี้เราก็ได้ฟังทั้งแจมมี่และบิ๊กเอ็มทั้งสองคนนั้นได้ร้องไหมคะโหนน่ะได้ร้องไหม
ผมร้องเพลงหนึ่งครับ
เหรอคะหมูอะครับ
ไม่ร้องครับ
ทำไมอะเขาไม่ให้ร้องหรือเราไม่อยากร้องปฏิเสธเขาเอา
เขาเห็นเนื้อเสียงแล้ว
อ๋อเหรอเห็นด้วยเสียงเขาบอกว่าแสดงอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะเรื่องนี้
โหนร้องเพลงนึงคือร้องคนเดียวเลย
ร้องคนเดียวครับ
ขอฟังนิดนึงได้ไหมนิดนึง
ได้ครับ
เพลงของโหน
จริง
จบแล้วเหรอ
ครับ
ยัง
มันสั้นไป
เอาให้ไปสักท่อนหนึ่งสิ
สามนิด
จริงนะน้องอายพูดจริง ๆ ให้ฟัง รักบ่มีวันว่าง ถึงนางน้องจะเฉยเมย หนุ่มบ้านนอกบอกรัก จริงใจบ่ลวงใดเลย เปิดใจหน่อยเอ่ยรับอายพิจารณา
จาระจาระจาระ
ผมชอบแต่ไม่เอาเสียงจิ๊ดจัดจิ๊ดจัด
บอกว่า
รู้สึกเหมือนอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวไงไม่รู้ พี่ก็ตั้งใจว่า inner นี่มันเหมือนกับโชว์มายากลนะมันต้องมียะ
อ๋อได้ยินเสียงนั่นไม่ได้เขาเปิดเขาเขียวเขาอยู่อุทยานชัยนาทเป็นนกแร้ง
คุณค่ะชัยนาทอุทยานเนาะ
มีเล่าเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องละครเรื่องนี้นะฮะเป็นพระเอกเต็มตัวนะฮะของน้องบิ๊กเอ็มนะฮะแล้วก็เป็นนางเอกเต็มตัวของแจมมี่เกรงไหมจ๊ะบิ๊กเอ็ม
เกรงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นร้ายมาแล้วทีนี้ก็มาพลิกมาเล่นเป็นพระเอกครั้งแรกเลยก็กดดันเหมือนกันแต่ว่าก็ทำการบ้านมาเหมือนกันครับผม
เหรอคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยชื่อเรื่องก็บอกเลยนะเป็นเรื่องราวในแวดวงของวงการจับกังเนี่ยเป็นวงการในอาชีพนี้ใช่ไหมคะ
วงการจับกัง
ใช่วงการจับกังเพราะฉะนั้นต้องอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงแล้วเราต้องไปทำงานอยู่แถวไหนอะไรยังไงกันบ้าง ถ่ายทำที่ไหนคะ
ใช่ครับคือ location หลักของเราอยู่ที่สุพรรณบุรี ซึ่งเป็นฉากโรงสีก็คือเราก็เป็นจับกังนั่นแหละไปทำงานในโรงสีของนี่เลยครับ เจ้าของโรงสี
คนสวย
ลูกสาวเจ้าของ
ลูกสาวเจ้าของโรงสีใช่แล้วก็ผมก็ไปปิ๊งรักกับเขาอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห
เจ้าของโรงสีอันนี้ก็เป็นนางเอกเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะเก่งไหมคะ
ตื่นเต้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าเรื่องที่ผ่านๆมาเนี่ยจะเล่นออกแนวเรียบร้อยค่ะ แต่เรื่องนี้จะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเฟี้ยวเงาะมาก
เฟี้ยวเงาะมะพร้าวแก้ว
ใช่ค่ะ
เล่นเป็นตัวเองนั่นเอง
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อย
แล้วเขาไปถ่ายกันที่สุพรรณบ้านของน้องแจมมี่เอาอะไรมาเลี้ยงเขาบ้างไหม ปลาม้าปลาเมออะไรมีไหม
ขนมสาลี่
ขนมสาลี่ค่ะ กินกันจนแบบว่าไม่ต้องเอามาแล้วนะ คือติดคอ
จริงเหรอ
ถามจริงๆแจมมี่เอามาหรือว่ากองถ่ายซื้อให้กิน
มาก็ไปซ้ำแซะเขาดูสิ
ฮะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้กินไม่รู้มันหายไปไหน
แล้วใครกินล่ะ
ไม่มีใครได้
ได้กินไหมได้กินสาลี่ไหม
ไม่มีใครได้กินนะครับ
นี่ก็ไม่ค่อยได้กิน
อ้าวแจมมี่ยังไง
ปกติเขาจะกินเองหมด
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นะ ถ่ายรายการเสร็จเดี๋ยวเราไปสุพรรณกัน
เลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยง
เอาแต่สีเขียวนะไม่เอาสีชมพู ว่าชอบใบเตย
แต่ว่าพี่บิ๊กเอ็มของเรานี่เขา เจ้าของปรากฏการณ์ดังชั่วข้ามคืนคีตะโลกาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมาเล่นเป็นพระเอกเต็มตัวเกรงไหมคะ
โอ้ เก่งเป้า
ก็แรกๆเกรงเหมือนกันเพราะว่าคือเรื่องนี้มันต้องเล่น comedy ด้วยผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับแต่ว่าก็โชคดีที่ได้ผู้กำกับครับพี่วุฒิชัยวุฒิเทพวงศ์ช่วย
ไม่แล้วเล่นกับคนดราม่าอย่างโหนด้วยเนาะ
โหนดราม่าเนาะ
ดราม่ามากเลยนะ
เราจะร้องไห้เลย
โอ้
ช่วยกันไปแล้วเป็นเพื่อนๆกันเหรอฮะในนี้เป็นก๊วนจับกัง
ในเรื่องนี้คือเป็นเพื่อนรักกันเลยครับ
3 คน
แล้วมาแย่งน้องแจมมี่ไหมหรือว่าไม่แย่ง
อ๋อมันจะมีจุดแตกหักขึ้นมา
อ๋อ
คือคนนี้เขาก็รัก นางเอกเหมือนกัน
รักนางเอกแล้วก็
ทะเลาะกัน
ครับอันนั้นเขาเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกแล้วโหนอันนี้เป็นละครเรื่องแรกหรือว่าเรื่องที่เท่าไหร่ของโหนครับ
เรื่องแรกครับ
เรื่องแรก
หลังจาก The Comedian มาก็คือได้เล่นละครเรื่องนี้เรื่องแรกเลย
ใช่ครับ
เป็นไง happy ไหมมีความสุขไหม
ก็ happy ฮะมีความสุขนะก็มันก็ตื่นเต้นดีเหมือนกัน
เนาะ
ครับ
แล้ว พี่หมูพงเทพล่ะคะ
ไม่ใช่พี่หมูพงเทพนี่พี่หมูกรด พี่หมูเห็นบอกว่าเรื่องนี้ร้ายสะบัดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับก็ร้ายนี้ก็ร้ายนำก็เรื่องแรกเหมือนกันครับ
เรื่องแรกยากไหมอย่างเวลาเราเล่นร้ายเนี่ย
พลิกบทบาท
ก็ค่อนข้างยากอยู่ครับยากอยู่เพราะว่า
ยากเหรอเป็นตัวเองไม่ใช่ คือในกองร้ายตลอดอ่ะ
แจมพี่ร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
โหนก็ร้ายใช่ไหม
ผมบ้าผมเป็น comedy เลยครับ
อ๋อเป็นขำขันไป
ตอนนี้ตลก
นี่เมาส์หน่อยสิโหนกับหมูแล้วก็น้องแจมเมาส์น้องบิ๊กเอ็มหน่อยเห็นบอกว่าเขามีเครื่องรางของขลังอะไรติดเขา
ในกระเป๋า
เปล่าในกองอ่ะ
เราไปไล่กับเขาเดี๋ยวเขาเล่นของใส่นะ
เขา
บอกว่าอย่างนี้
เราเปล่า
คันปากเรานั่นแหละไปเปิดกระเป๋าเขาแล้วเจอเครื่องรางต่างๆ
ใช่ใช่ด้วยผมคิดว่าใช่
ใช่ผมคิดว่าใช่
น้องๆเขาจะไม่เคยเห็นครับแต่ว่าผมก็เคย เปิดออกรายการแล้วครั้งหนึ่งในกระเป๋าตังค์เนี่ยประมาณ 80% เนี่ยจะเป็นเครื่องรางของขลัง
พี่ขอเปิดค้นตัวตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ
มีอะไรติดตัว
อยากเห็นเครื่องราง
อยู่ในกระเป๋าตังค์เปล่า
อยู่กระเป๋านู้นเหรอว้านึกว่าอยู่ตามตัว
โอ้
ไม่จะคนตามตัว อ๋อแต่ว่าเป็นคนเชื่อมาก่อนหน้าเข้าวงการไหมคะ
ใช่มีความเชื่อเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนกับว่า เราเคยทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้วก็ลองไปพึ่งสิ่งเหล่านี้ดูแล้วมันก็ได้ผล
ก็คือประสบกับตัวเองก็เลยมีความศรัทธาส่วนบุคคล
คนนู้นคนนี้ก็ให้มาผมก็เก็บใส่กระเป๋าเขาบอกว่าเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เนี่ยจะดีซึ่งกระเป๋าตังค์ผมมันก็เล็กนิดเดียวแต่ว่า มันก็อัดแน่นไปด้วยของพวกเนี้ย
เดี๋ยว
กระเป๋ามันก็ตุงๆเงินไม่มีนะครับ
เดี๋ยวถ่ายคิวหน้าหายเชื่อผมดิ
ไม่อย่างนี้เวลาไปออกกองต่างจังหวัดนะต้องไปค้างอ่ะ กระเป๋าใบหนึ่งเสื้อผ้าใบหนึ่งเครื่องราง
เครื่องรางใบหนึ่งเยอะมาก
แต่ว่าน้องหมูเนี่ยเขาน่าเอ็นดูนะน่าสงสารเพราะว่าเวลาเล่นมุกกันในกองเนี่ยหมูไม่ค่อยทันใช่ไหม
โดนอำเหรอ
เขาไม่ค่อยเข้าใจมุกเรา
เขาไม่เข้าใจนะ
พี่หมูจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คนที่เล่นมุกแล้วแบบมันแป๊กอ่ะคือต้องแบบ ต้องหัวเราะคือแบบต้องหัวเราะใช่ไหมแล้วจี้ตัวเอง <laughs> ขำอ่ะคือคนนี้เขาชอบเล่นมุกแป๊กตลอดเวลา
นึกว่ามาทางนี้นึกว่ามาทางนี้นึกว่ามาทางนี้
เสียชื่อ comedian เลยนะ
อันนี้เช่นมุกอะไรลูกแจมมี่อันนี้เช่นลูกอะไร
แต่ว่ามีมุกหนึ่งอ่ะที่แจมขำพี่จำได้
นี่มุกหนึ่งที่ขำเล่นเป็นหมื่นมุกอ่ะ
สมมติ ผมแซวพี่อ้นนะ
จ้ะ
โอ้พี่อ้นสวยเหมือนเมย่าเลยครับ
ทำไมไม่หันไปทางมาใกล้กว่าอีก
เมย่านางนะครับ
เมย่านาง
อ๋อเมย่านาง
เมย่านางเนี่ยเขาไม่กล้าไงตรงนี้กัดคอเขาได้เลยนะ
หน้าบิ๊กเอ็มก็ดูเป็นมิตรนะ
มิตรเลยคะ
มิตรแท้
มิจฉาชีพ ตลกไหมโหน
ตลกเปล่าโอเคป่ะโหน
โอเคฮะ
ต้องให้โหน
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้มีสาวมาคนเดียวคือแจมมี่มีอีกไหมฮะในละครเรื่องนี้มีใครเล่นอีกที่เป็นสาวๆ
มีสาวๆเยอะค่ะมีน้ำฝน
มีที่คู่ผมก็น้ำฝน
อ๋อน้ำฝน
คู่กับฝนคือฝนแล้วเราเอาตัวร้ายก็ได้คู่ใครเขา
พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบอ๋อนึกว่าคู่ลูกกระสุนปืนไงโดนยิง
ผมว่าเล่น
อันนั้นคู่อยู่แล้ว
ฝนแกไปถ่ายมามั่งหรือยังเนี่ยพอถามอะไรตอบไปเลยก็ไม่
ผมถามแต่ว่าผมดูจออยู่
อ๋อดูจอ
เพราะว่าไม่เคยเห็นเพราะวันนี้เขาจะ on air วันแรก
วันนี้วันแรกแล้วนะ
ก็เลยไม่เคยก็เลยดู
ยังไม่เคยเห็นที่ได้แสดงไปเนาะนี่ใครนั่งบนเตียงใครพูดสิ
ฝนเนี่ย
นี่คือฝน
นี่คู่โหนไงเนี่ยโหนอะจำได้เท่านี้ว่าฝนนะคู่โหนมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่รู้แล้วนี่ใครยืนพูดสิ
ใช่ถึงความจำสั้นแต่รักฉันยาว
นี่แต่เรื่องจับกังนี่นะมันต้องโชว์หุ่นไหมคะเวลาแบกข้าวส่งข้าวสารน่ะ
ของผมมี
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่คนอื่น
ไม่โชว์
ไม่ได้โชว์
คือหมูเขาจ้างเพิ่มไม่โชว์แต่หมูไม่โชว์ใช่ไหมหมูของหมูที่เขาจ้างเพิ่มไม่โชว์2 คิวแต่ว่าไม่ยอมโชว์เหรอ
ผมไม่มีครับไม่มีโชว์ครับ
ไม่มีอะไรจะโชว์โหนมีอะไรจะโชว์ไหมลูก
โชว์ได้มั้ยมีวีคัทไหมวีคัท
ซิกแพคมีไหมซิกแพค
โชว์ดิ
โอ้โหนี่ก็ส่ง ยังมีมากสุดไปเสื้อกล้ามครับผมเพราะว่าอาจจะโชว์มากไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์อยู่
ซิกแพคที่ไหนมีลิขสิทธิ์
อะไรไม่ใช่เพลง
ไหนถ้าติดลิขสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวพี่แกะให้ โมโหอยากดูมาก
อยากดูเรื่องจับกังใช่ไหมคะ
ใช่คืนนี้จะฉายเป็นตอนแรกให้นักแสดงของเรานะฮะฝากกันหน่อยเร็วเร็วเร็วชวนกันหน่อยเร็ว บิ๊กเอ็มก่อนบิ๊กเอ็มก่อนชวนกันเร็วชวนกันทั้งได้มีเวลาชวน4คน
ครับผมก็วันนี้จับกังจะ on air เป็นวันแรกแล้วครับก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามชมนะครับเป็นผลงานการแสดงเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกของผมที่ได้มาเจอกับน้องแจมแล้วก็น้องๆน้องหมูแล้วก็น้องโหนนะครับก็อยากฝากละครเรื่องนี้ครับละครดีสนุกสนานครับมีบู๊ดราม่าแล้วที่สำคัญมีเพลงเพราะๆด้วยนะครับก็อยากฝากแล้วที่สำคัญมีข้อคิดแฝงไปกับเรื่องนี้ด้วยไงก็ติดตามชมด้วยนะครับสนุกแน่นอน
นี่ดูในจอดิน้องแจมเหมือนโดนบีบอยู่ตรงนั้น น่าสงสาร
ขึ้นมา
มันนั่งสองแถวกันอยู่อ่ะ
แล้วอยู่ในกองโดนเขาอำอยู่คนเดียวเลยแม่เป็นสาวอยู่คนเดียว
ไม่นะแจมก็จะบูบูนี่ก็จะโดน3คนนี้มากกว่าอย่าดิอย่าแกล้งกัน
อันนั้นให้น้องแจมฝากหน่อย
แจมด้วยแจมชวนหน่อยเร็ว
ค่ะก็อย่างที่พี่เอ็มบอกว่า พี่เอ็มมาฝากไปหมดแล้วแหละแจมก็อยากจะให้ติดตามค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้ on air เป็นวันแรกค่ะจะบู๊จะมันจะฟินแค่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามค่ะวันนี้ตอนแรกค่ะ
จ้า
ครับ
น้องหมู
ก็ขอฝากละครเรื่องจับกังด้วยนะครับวันนี้ก็เสนอไปตอนแรก ก็มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวระหว่างเพื่อนด้วยเนาะ
มิตรภาพระหว่าง
ใช่ก็อยากจะให้ตามว่าพวกเราเนี่ย จะแตกหักกันยังไงแล้วก็จุดจบของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงต้องติดตาม
น้องหมูนี่เสียงเขานาสิกน่าคุยโทรศัพท์ด้วยจังเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้จับหน้าใกล้ๆพี่ถามนิดนึงอันนี้เราทำผมแล้วใช่ป่ะ
เซ็ตโพยจากไทยทอยมาข้างหน้า
คอนเซปต์ไงละครจับกัง
อ๋อแล้วเซอร์เซอร์นะ
โหนฝากอะไรกับเขานิดนึงโหน
ไหวไหม
คือละครเรื่องจับกัง
โอ้โหทำหล่อ
โหนเอาเป็นตัวเองไหมโหนอย่าฝืน
ก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องที่อยู่ชาวประเทศไทยครับ ดูจับกังด้วย
โอ้โหเศร้า
โหนเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้เดี๋ยวตอนบ่ายๆพี่โอนไป
ไม่ฝากด้วยนะครับละครเรื่องจับกังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่ายนพพรสปีดวันนะครับจัดมอบให้กับคุณนะฮะอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าบู๊ action comedy มีหมดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานด้วยให้แบบว่าก้าวต่อไปนะครับเพราะว่าหยาดเหงื่อทุกครั้งเนี่ยมันมีเปรียบเหมือนสมุดประสบการณ์
สมุดคือ
ประสบการณ์1 เม็ดก็1 ครั้งนะฮะก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนด้วย
ออกอากาศทุกวันเลยเนาะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 6:45 18:45 น.
ติดตามนะฮะดราม่า comedy ก็มีนะฮะแถมยังได้แง่คิดอีกมากมายแต่ว่าวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับคันปากนะฮะละครเรื่องบ้านไทรทองกำลังจะมาแล้ว แล้วหลายคนสงสัยว่าใครจะมาเล่นบทชายน้อยอยากเล่นชายน้อยไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะฮะเราจะเชิญชายน้อยมาพูดคุยในรายการกับเราที่คันปากนะครับแต่วันนี้ขอขอบคุณนักแสดงจากเรื่องจับกังครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณครับน้องหมูโหนนะคะวันนี้คันปากของเราก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ปากแก่มา